ตายแล้วเองเออ
เฮ้
ลืมลืมตอดเกลือกขึ้นบ้านมึงเหรอ
ไม่ปลื้อตังตรงเลย
ไม่ใช่จ่าไอ้ทุนเนี่ยของกู
หนังใจเกอ
ไอ้ยะ
ไอ้เอ็กใครมาเออเจ้าจะมัน
นี่อีเตงงั้นจำไม่ได้แล้ว
ไอ้ยะ
ที่ว่าบ้านมันอยู่ที่โปร่งหูวัน
มาบ้านดูปลงงู
อี อีเจ
อีเตงงั้นที่ว่าแต่ว่าถ้าไม่ก้มแต่ว่ามันได้กับอีอีสาวเองงั้น
อีตา
เออที่ว่ามันเคยอยากดูอะไร
แต่เมื่อเปรตเลย
ว้าย
ว่าเปื่อนเนี่ยอ้วน
เฮ้ยแล้วจริงไหมเว้ย
จริงที่มึง
เออ
มึงยินดาวไหมอ่ะ
เออ
อีดาว
เออนี่
เออ
เอออีเทง
ใจมึงโยปันนี้แล้วฮะ
ได้มึงคนรอกับมันนุ่มขึ้น
เอกวะ
ช่วยขึ้นนะ
นี่จำไม่ได้เออ
จำใจ
อีดาวที่ได้เมียเด็กที่เมียมันอยู่สุพรรณนั่นหรอ ที่ว่าได้กันในไอ้แรกเขาเรียกว่าไอ้มาร์กงมาร์เกอร์โตสนุกได้ยัง เด็กสิบสองปีที่ได้อันที่ป้าไปอยู่วัดย่อยกินแต่ข้าวเราแล้วในรู้อดที่ไต่ห้องแล้ว
เอกเออแม่ตามึงตั้งได้วัดเรือเจอมึงอย่างปากเฟสเหมือนเดิมเลย
ก็
เอ้ย
ก็ขอบใจและอี
อีเตง
อีเด็กเออ
โอ้ยเอ้
อืม
เดี๋ยวที่เดี๋ยวที่ไอ้ยาไอ้ยานี่บันตู้ปันนี้แล้วเว้ยโย
ปันหรือเปล่าวะ
นี่นี่ตัวละตัดไม้อะ
มันเล็กที่ว่า
เออ โดโดเฮ้
ไอ้ยานี่
โดครับไอ้ตั้ง
นี่นี่เครื่องนี่ไม้อะเอกเตเตว่าลุงกับดังไม้กวาดเนอะ
กูเรียนเกลืองเรียนในยูกูยิงเอากับหนูยาง
เอา
ฮะ
แล้วใจแรกจองแน่
โป้งจองแจ็ค
จะจองห้า
โป้งจองห้า
จองเก้า
โป้งจองเก้าแต่ว่างนี้ไม่ได้แลแล้วเครื่องนั้น
ใจอ่ะ
ใจอ่ะ
กูเพิ่งเตี้ยไปห้าเบิ้ล
อย่าเบียหาเบิ้ลเจ้าเว้ย
เอา
เออพอกูยิงพอดีกำนั่นหล่อหัวมาโป้งก็ปิดจากทีวีตุกว่ากำนั่น เตี้ยหาเบิ้ล
เว้ยจริงๆ
ไอ้ยา เออร้อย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 
เอ้
หืม
พูดถึงว่าหุ่นโม่เราแต่แรกไม่ใจโน่ที่เรานะ
เออ
แต่แรกเราอยู่ดีนี่หุ่นเราจะช่วยแบบนี้นะ
เฮ้ยเอ็ก
เออ
เอ้กูป่าเห็นหุ่นพันยากูนึกตึ้งตัวกูตอนนั้นใจกูอยู่ใจกูไปอยู่ที่เจ้าพงพัดนั่น
ปัดตรง
เออใจกูไปเต้นอยู่พันยาเอ้กูไปเต้นกูชอบนี่มันนะกูเทียแล้วเฮ้ย
รูปร่างอืม
เอ๊ะ เอกเออ
เออ
เอกตู้เกิดทำเหมือนเราไหมอ่ะตอนตอนสาวเจ้าไหม
เป็นบื้อแล้วอ่ะ
เราทำแบบนี้ตู้เกิดมาแต่ว่าเราอยู่บ้านคนเดียวเอกเออวันนั้นนะตึงนี่เราตอดปลาเม็ดตึงเราอาบน้ำ
เออ
ไอ้ยานี่ <laughs> นึกบอกเลยเอ้วันนั้นจึงพออาบน้ำเสร็จเอกเออเราไปยืนเล่จก
อืม
สมมติว่าไอ้นี่เป็นจกนะเอก
เอ้ย
ตึงเรายืนเล่เนี่ยเราเก็บเปลือยหมดเลย ตึงเรายืนเล่มุมนี้ตึงเราพลิกไปมุมนี้ <laughs> ตึงตึงตึงเราพลิกไปมุมนี้ตึงอันหน้าไปปันนี้ตึงอย่าเจอเรายกก้าเด้ปันนี้ ซึ่งเราก็แน่ปะนี้เราแล่ตุกตัดต้วนต้องร่างกายเราเลยเองเออ
สวยสวยเลย
เหมือนเอสนั่นนี่
เฮ้อีเสียงเออ
อืม
เฮ้ยปัดปืนมั่งไงมั่งนี้มันนะ
คน นั่นเป็นซื้อมั้งอาชีพได้อะมึงไม่รู้
ให้กันแน่เรื่องอาจีบแล้วจ้ะ
โลกมั้งโลกปัดเปื้อได้พวกกี่คนแล้ว
จน โยกได้พวกไรอ่ะพอตำตามมุงก็ตึงล้นหน้าล้วนปนลูกกู
นี่ลูกมึงว่าอูอ่ะ
เตะแรงกับลูกงูหันนั่นไหม
ลูกว่าเหรอ
เพราะเด่นนี้
อืม
เรื่องความจนกูอย่างกงต้นนี้ก็
มันดื้อหลาไอ้เจ๋ง
จนแรงในวันนั้นลูกสามคนโยกันจังเดินเบียร์ไม้บาทเดียว
งั้น
คณีลูกอีตัวนุยนูควรอีกินหมู
จึงตีเนี่ยอ่ะ
ไอตัวปีนูควรอีกินควาย
จึงกันเนี่ย
ไม่เบียร์ตัวไอ้มันเลย
แต่จึงมึงทำเรือ
จำเพื่อที่นี่กูวาดใจดาดนั่นนี่
หวาดหัวกับควายสับมูใส่ดาด
เบอร์ เบอร์มันยี่กินแกงงัวแกงควายกับกูวาดใจไปในดาดกูตุ่มตุ่มโปร่งลงไปในหม้อซึ่งเออซึ่งอันนี้วาดเคยใจกันไปซึ่งตุ่มโปร่งลงไปในหม้อซื้อใจเม็ดมันนี่กินยังไงกูตุ่มใจตุ่มใจเอ้ปกกินแจ๊กเองเหรอ
ไอ้ ต้ม เป็นเรือ
เอ็ดพอเมากันจังเล่นเลยนี่
ใจอ่ะ
กูกูวาดบนตุ้งปูน
ก็ไม่รู้เรื่อง
โต๊ะก็ปูนอยู่ได้อะตุ้งปูน
เออ
นี่ไอตัวน้องเปือนเลย
ใจอ่ะ
ไปนอนน้ำได้พุดพุดอยู่ใต้เลยนู้
กินหมากว่าเปลือนมันจอบมู่ใจเอ้ย
ห้าห้าจอกเอง
อีเตง
เออ
หันแล้วป้อมมึงไปไม่เม็ดเดียวอ่ะ
ผมหลวง
น่าเรื่องราวตอนนี้กูเกลียดอยู่เลยเรื่องผมนี้นั้น
ใจอ่ะ
นอนตีบ้านมาแจกปักรับเดียวเวลาวันเบื่อออกอีก
ใจอ่ะแล้วอ่ะไอ้เจ๋ง
เด็ก เด็กมันมาตู้ เอาเล็ก
ตัวเล็ก
เนี่ยว่ากูปลาไหลจำเล่นอยู่บันนี้
โอ้ยที่ร่างกายทำมึงห้าเบอร์มึงไม่ต้องไปห้าคอย
ไปหาแก่ไหน
ฮะ
เฮ้ยป้ากูนี่กูจะพอล่วงที่บ้านกูเฮ้ยบ้ายเบอร์แมน
เบอร์
เออนี่ที่วอดไปแล้วนี่ก็โต้กันลุยให้กูมาจ้ามตัวหายเอกเออ
ใช่
เบอร์
ลกมา
นั่นเปรตนั่นนี่ดาว
โอ้ลก
กูแก่ไอ้เกลียดกับมึงแล้วแล้วเว้ยเฮ้นี่นะพูดถึงเราเหล็กอ้อเดี๋ยวเดี๋ยวหลบเบือน
มึง
ใช่ใช่
มึงมาขึ้นกันแล้วนี่ที่บ้านกูต้องเลี้ยงต้อนรับกันแล้ว
ใช่แล้ว
ไอ้ยะ
เยอะเฮ้ย
เอ้ย วันนี้คือหมายความว่าเราในเมากันได้บาดใจนะ
เออ
ไอ้ยะ
เพราะว่าในใน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตาบิดป่ะ
กะ
เอกเอ้ยเอก
เออ
เอกตำปืดโยตำปืดโลว่าเราอย่างจอบกินไอ้ตักนี่ไง
กูดูเลยว่านี่เต้มึงอันเตดเหมือนเขาเลย
เราถ้าไม่มาโยกับดูเราเมาแต่ไอ้นี่นี่เรา
เข้าใจแล้วอืมนี่กล้องมึงในดาวนะ
อืม
เฮ้นี่พูดตึงกูกิดตึงอีลิฟนี่
ใจ
มา
มันไม่กองใจมันไม่เคยต้องก้าวกูเลยอีเปรตนูกันนี่
เห็นว่ามันอยู่มือไปอยู่มังบีเลยนี่มัน
อยู่กับโนราลุยเลย
งาน
เฮ้
เฮ้ยไปจะมันมันป่านี่มาเรื่อยมา
เอก นี่ถ้าว่ากูกินจริงโตจัดไหม
อย่าแค่อย่าแค่
เขาแก่แล้วก็อยู่บ้านอยู่เรือน พอพอแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกเจ้าเรือนก่อนนี่เที่ยมารยาทเพราะโรมันแกเปลือยนอนอยู่
มาบ้านไหนนี่
บ้านอีเอกอีเอก เปือนย่ายเลยลูก
อ๋อหมูเจ้าติ
เออเปือนไง
คือพ่อมาคนเดียวกันนั่น
เอ้ยเอก เงียบไม่คนนี่
บ่มีผู้ใดอยู่ดอกสิ
เอกเออ
เออ
เรื่องการขึ้นแล้ว
เอิ้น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 
ก้าวมาตาปากตู้ใส่แกอยู่
ยังยัง
อ๋อ เดี๋ยวปักตูใจแกมันนี่ก้าวคือไหลเยอะ
ก้าวตู่ลังเลย
ว่าเปลือเมื่อกูหลอดกับตัวเองกูแล้ว
ก้าวมาตายอีลิปก้าเมื่อ
ข้าเบอร์
ยางไอ้เที่ยงกันเป็นหยังล่ะ
และเจ้าเต้าโดเรเบอร์
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันยังอีก
แล้วมึงลำไม้ไหลเอง
ไอ้ไอ้อะ
ตัวนี้เพิ่งเจอลาเวนคนที่ทอง
อีดาวเลยไม่ใจมา
อ้าว อีดาว
อีเปรตเลย
โอ้
แล่พื้อเป็นกูมาล้างแล้วแล้ว
มาเว้นกล้องกูก็ให้นางโจกว่าอยู่ตั้งปี
อ่า เฮ้ยมาอีรีบมาเร็ว
มาได้เราคน
ยางมันเทียมเทียมกันนะเป็นหยังเออ
ก้าวมา
มึงอยากแคบแต่กูจีลอง
มายางเข้ามา
ไม่ได้เราคนไม่มารยาทขึ้นบ้านคนเกือกต้องทอดเดี๋ยวเดี๋ยวว่าตีตังเกลือก่อน อืม
หนังไตลิบ <coughs> หนัง
ปลื้ม
อันงามาเลย อืมปลีดนักเอาเครือกมาตั้งข้างบนบานกูนี่โผล่ฟ้าอันหนึ่งไม่โดกี่เบิ้ง
อ๋อ อ๋อนั่นไม่ใช่เตตังเกลือก
ไม่ใจตีตังเกือกเลย
เอาคุณนึกว่าเตตังเกลือก
อีลิฟ
บ้าจี
<laughs> ได้ดิ
แม่
แหม
แม่ ไอ้แม่
ปั้นเพื่อวันนี้ไม่เก็บกากไว้อีลิฟ
เก็บก้าแควด้วย ก้าแควเวิร์นโลง ห้าบาทแล้วนี่ก็
นี่มากับก็อย่าเด้
มากับล้านกูเลย
วัดดีเหรอ
เออเออ
วัดดี ไหว
ใครก็ไม่ไหวเด็กวันนั้นบาปไต่อง
เออ
มึงไหวกูหรอก
บายลูก
วัดดีครับแม่ใหญ่
ฮะ
ฮะ
สวัสดีครับแม่ใหญ่
พอมันบอกว่าดีแม่เจ้า
เออ
อ๋อ
มันมาระยะนี้คนนู้กันเลยโหลคนนู้กัน
โอ้ผู้นั้นนั่นดิ
อี อีเตงอีเตง
เออวัดดี
วัดดีไอ้บาทหลวงโอ้ยเป็นทุกข์เป็นทุกข์
เขาไหวหยังแม่ใหญ่
มันนายพรมันนายพรโหล
โอ้ให้พรคอยตี
เออนี่นี่
มาแต่ไหนอะหลกมึง
มามามากับแม่ใหญ่มากับแม่ใหญ่
อ๋อมึงมาไอ้นี่เหรอ
มามา
ไม่ใจมามามา
มา
มาเป็นมูนั่นแหม่ผ้ามาบ้านนี้แหม่
มันคนจูง
จังใดก่อน
คนจูงมาคนจูง
แรงตายแรงตายมึง
ฮะ
มา
จังใดก่อน
แรงตาย แรงตาย
มันเป็นจังใดสมาแต่มึงจะสิจูงผู้ใดมา
แรงตาย แรงตาย
ผ้ามาเออเมื่อความว่าผ้าคนแก่มาบ้านนี้นั่น
เอากับ
เข้าใจไหม
มึงเป็นคนน้ำมาจี
เป็นคนจูงแล้วมาเป็นคนจูง
แรง
กูนี่ตาย
อ๋อ
มึงเงินเรา
เล่าติ
อืม
โอ้ว่าพิษติ
อยู่บ้านไหน
อยู่บ้านพุ่นละอยู่ร้อยเอ็ดพุ่นละ
ร้อยเอ็ดพูน
แมนครับ
แค่ร้อยเอ็ดมันพูนนะ
เฮ้ยไม่ถ้าว่าลอยแอดไม่พูดบ้านกูก็พูดก้องกูก็พูด
เออ
เฮ้ย
โอ้ยพูดดีๆตัวนี่บักไงเลยโว้
อ้าว ใจมึงอย่าไปแตวเต้ของมัน
เอา
เอาล้านมึงนี่ก็พอได้เหมือนกันเนาะ
มาได้มันเล่นของกูประจำเนี่ย
อีลิฟ นี่มาแล้วเราจะล้อมกันแล้วลุกไปกุมเป็นในสักตีห้าวันนี้
เออว่าเดี๋ยวมันยังกาดน้ำแข็งอยู่
วัดเดียวแต่มึงก่อยแรกกูใจลุกไปให้ตายเลย
เอ้ยว่าลูก
เฮ้ย
ไอ้เต๋งเอ้ย
อีลูกไปกูนี่กูใจให้
มึงไม่
อ้าว
ตาย นี่ วัดดีลูกไปกู
วัดดีวัดดี
ใครเอาสารตายายมาวางไว้ในบ้านฉันเนี่ย
ดูเลย
อ๋อ
เพื่อน
เปือนกูเล่สักตีแต่นี่เปือนเปือนกูตั้งเป็นมึงไม่ให้เกียรติแหม่พวกสักอย่างเดียวเลย
เอาแล้วชีเอาผ้าขาวไปไว้ไหนเนี่ย
มันซึกเพิ่งซึก
กู กูคนแก่กูมาจากจี้
ไม่ใช่จี้
มาจากจี้
ไม่ใช่ชี อะไรเนี่ยแม่แล้วแขกมาเต็มบ้านไม่เอาน้ำมาทายเขากินเหรอฮะ
อ่า
นั่งอยู่ได้ไปเอาน้ำมา
อ่า
เออกูตะหวาเหมือนกันแล้วว่าใส่แกไม่ได้ กูต้องจ่ายมึง ในมาดินน้ำดินตายแม่พวกกินในสักกิตี
แกงหน้าองค์บ้านมึงเดินได้ ไอ้ไรมึงอ่ะฮะ ไอ้ไรมึงอ่ะ
มันมันทำไมร้อยอ่ะ
มึงทำอะไร
ก็เผื่อใครฟังไม่ออกไงครับแปลแบบช่องสิบเอ็ด
นี่หลกฝ่ายมึงเลย
ลูกไป
แม่
อันนี้อันนี้ตาหรือยายคะ
ยังเลย ยายลูกเอ้ยยาย
ยายไม่มีหนวด
ไอ้นี่ไม่จ่ายนวดไอ้นี่ปานนี่ลูก
พอดี พอ พอดี
ฮะ
ปานดำกู
ไอ้นั้นมา ไอ้นั้นมาจากนวดเองก็
อะไรอ่ะ
ดูเด็กมันเจ้าเจ้าตัวมันเป็นนักว่ายน้ำอันใครน้ำ
ตึ้งกะ
เออ
เพนนั่นตีปากมันนั้น
ไอ้ปลีด
นี่แม่
อืม
ถามจริงๆนะนี่กลุ่มเดียวกันหมดเลยเหรอ
เป็นเพื่อนพ่อแท้อู้เพื่อนกันหรอก
อ๋อพูดง่ายๆเป็นกะหรี่รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวเออ
อะไรยาย
ไอ้ไรฮะกูเป็นไอ้ไรช็อกลีช็อกลีแล้วอ่ะ
กาวีเปรขัน
จอกลี่ได้มาหน้าว่าเราวันเป็นนางดอกไม้
พ่อเอ้ยเอก
อืม
นึกออกจริงหนึ่งแล้วตามตรงตรง
เดี๋ยว ฮันฮันมึงกินจริงเลยใช่ไหม
กินจริงเลยเนี่ย
อีเปรตนี่กินโคก
ใครบอกให้กิน
กิน
ไอ้ยาเกือกโอ้เกือก
มา
เกือกที่ไหนล่ะ
หยัด
เกือกนี่เกือกเตเอามาทำพื้นปนั้นล่ะ
ก็รองเท้าแตะ
ฮะ
ลูกไป
ยิ้มก่อนนะยิ้มก่อนนะจะกลับแล้วเรียกแล้วกันเดี๋ยวมันมาเองอะรองเท้าอะ
ฮะ ฮะใครมันมาพลือได้เรา
มันมีหู
เอ้ยเทง
เออ
มึงตามเลยเอกที่ว่าวัดคลอกเนียนยังกี่ตัวเลยก้องเขา
ไอ้ได้หรอวะ
คุยก็ไปตำลูกไปกูคนกัน
มาได้ไหมอีนี่มันจบมึงอย่ามาเตียวต้นที่ลูกมาหนัง
ของใครมีสองลูก
หืม
เย้เย้
อืม
กูว่าถ้าปันนี้บ้านอะบ้านมึงนี่เราจะล่องไหนๆก็จะล่องกันแล้ว
จะลองเพื่อหลาวะ
บ้านหลังนี้มันใหญ่โตจริงนะ
มึงมี
ย่อยเลย
มีไอ้
แล้วนี่
มีไอ้นั่นมั้งไหมอ่ะวะ
ไอ้ได้หลาวะ
ไอ้เปิดเพลงเปิดไอ้ไอ้แป้นดีปลีใจเลยมึง
เป็นได้วะ
ไอ้เจ๊แป้นดีปลีใจมีไหม
เอามาแกงส้มมั้ย
เอาลูก
ไม่จ่ายดีฟรีก็เรียกวีซีดีไอ้บาทหลวก
เออแล้ว
ใจลูก
ดูนู่นมันคนทันสมัย
เออ
เฮ้เมื่อยนี่เองก็เจ้าว่ามันปืนโจนี่ เมื่อยแรง
เออ
เอ้แล้วนี่กากล้วยไม่จานเนี่ยนี่เองนี่
ฮะ
กากล้วยไม่จานเนี่ย
ไม่ใจกูใจโรงละก้อนหนูก็ใจ
โอ้เรา
ทำไม
เฮ้
นี่นี่เลี้ยงรุ่นกันหรือไงเนี่ย
เพื่อนมานั่นนั่นมาพบกันทำเต้าได้หรอวะมึงกัน
อ๋อสังสรรค์รุ่นหนังกลับกันเหรอคะ
เล่ตาลุกไปอะว่าโม่เรามันเป็นเกย
มา
ไว้เพื่อนั่งครับมันขี้เรือนเร็วนี้
มึงจะไปรับใจว่ามาเฮ้อีนก จัดสำรับกับข้าวมาให้ เพื่อนกูกินกันมั่งเลยมึงงั้นไม่
รุ่นกินข้าวด้วยเหรอ ยังกินข้าวกันได้เหรอรุ่นเนี้ย
ใช่ ใช่เหรอ
ไม่กินไส้กินอะไรกันเหรอ
มาจ่ายพี่กาซื้อหรอกก็
มาเนี่ย
แม่จับโดนนมฉัน
มาเปลือมันไม่ตื้ออยู่แล้วเอง
มาเนี่ย
ไหนได้
มาเนี่ย อีนก
สองวันยาวผ้าสามสีมาผูก
ปันปันนี้ตาลง
ใจ ก็เลี้ยวใจอัน นี่กูจัดปาร์ตี้กันในบ้านกันในมึงอันต้องไปเอาจำรับกับข้าวไปเอาเพลงไต่ดึงไต่เดิมมาเปิดให้กูกวางแทบอยู่ในแทบแทบ แทบอีนก
อะไรอะไรนะ
แทบ
แต่ ของของของฉันเนี่ยเหรอ
เครื่องแทบ เออเครื่องเครื่องแทบ
แต่ แต่ฉันน่ะ
ไม่ใช่แทบ ทิมตาโหลแทบแทบ
อ๋อเทป
เออ
อยู่หลังนู้นน่ะไปเปิดเอาเองไปเทกับข้าวให้
ไปอะ รุน
คาน
วันก้นกูซื้อมาจุนไปเจ้าเครื่องหนึ่งแล้วเอาไปเปิดกลางหน้าใช่อะฮะ
นี่แม่ แล้วเพื่อนแม่มาทำไมไม่บอกว่าให้เอาหมาผูกหน้าบ้านน่ะ
ไม่มาเลย
ใครมา ใครมาผู้ใดมามา
มามาตีในอันล้านมัน
ร้านดูร้านแม่เต้าก็ลูกเอ้ย
ล้านยายเราก็ล้านยาย
นึกว่า
อ๋อหลานเหรอ
ร้านเป็น
ล้าน
หลานแท้ๆเลย
ล้านแต่แต่
เออ
ไม่น่าพูดภาษาเดียวกันเชียว
ได้ลูกเอ้ยแต่มึงตองกี่เดือนแล้วหน่วยนี้
ท่องไหนอะ
ไม่
ไม่ได้ท่องนี่พุ่ง
ปุ้งมึง อีเปรตมึงปุ้งไหนวะ
ตีพุ่ง
เนี่ยวันก่อนกูซื้อมาอีกก็รุ่นไปเครื่องนึงแล้ว
ใจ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 สู้ไหล
กูไปบอกว่าเอาไอ้ที่เทปหลุนกลับได้
อัน
ซึ่งกูก็พาไปเปิดกลางหน้าพอกล้ากลับกูไม่เอาล็อบมาเด็กหลักจะว่างไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแต่ไม่เอารอบมา
เหมือนมันว่าเทปหลุนกลับเองได้
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมันกลับมวนไม่ใจว่ากลับเงิน
อันแล้วกูเข้าใจว่ามันนี่ตาใหม่ <laughs> เห็นว่าหลุนกลับเองได้ ไม่งั้นไปทำกับ
เทปมันเสียอยู่เนี่ย
เสียตีไหนอ่ะ
อยากให้หายเปล่า
ทำเพื่อ
ไปวางไว้หน้าบ้าน แป๊บเดียวเดี๋ยวก็หาไม่เจอแล้ว
ไปทำ ไปทำกับข้าวมา หน้าตีทำกับข้าวไม่ใจรู้เหลือง
อันอันนอจริงเลยเอ้ยเอกงั้น
ยังแล้ว
นูมัน นูมันไปไหนนูอ่ะนู
ไปทำกับข้าว
คุยตามไปเลยที่
ไม่ต้อง
อ๋อ
เฮ้ happy birthday กันก่อนสองสามคน
ดินดินยึดดินยึดลูกเบา
เชียร์ อืมเครียดเครียดเครียด
นะ นู
จริงๆเด้อ
มึงกินจริงเล่นหลักคนไม่ใช่ต้องกินจริง
ให้เต็มบ่เต็มเต็ม
บ้าเกี่ยวไหม
อืมเอา จนจน
จน
จน อืม
แม่เอ้ยคน
โอ้ยกูยังเรื่องเรื่องหนึ่งลาวเลยเทง
ใจแล้วชื่ออ่ะ
นูลูกเจ้าก็มันตกกลางบ้านกูนู นูตามผู้ว่าไปเสียแล้ว
โอ้
อีตัวไหนนะ
อีตัวน้อยอีบางอ่อนลูกอีชอยนั้น
มันตามโบไหนนะ
ตามบุเนี่ยตาม บัวไอ้ตัวดำๆแกมาแต่ด้วยจูปลาดู
ไอ้กันตามมีตัวอันก็ได้อดไต่ห้องนี่ไม่ใจมันต่ำเลยตัวอันมัน
เลย ไอ้ตัวนั้นเนื้อ
ได้อดเดียวเยก็อีตัวจำไม่ได้ที่มันดุมขาวมัน
หืม
เออ อดไต่ห้องกว่าตาเรียตาตามมีตัวอัน
เอ้นั่งให้ดีนะเป็นอย่างนั้น
ใช่ไง
มันออกมาได้นั่น นั่งดีๆ
เรียกจาก
เออ
มึงไอ้ตาอุบาทของคนแก่ก็ไม่เลือกอีเปรต
เปรตเด็กนั้น
ญา
เบิ่งมาแต่ผู้เฒ่าผู้แก่
ญาญาแถวโต๊ดมานี่ดาวญาว่าแต่ก้องโคร
เดี๋ยวนะลูก
เฮ้เฮ้เฮ้
เดี๋ยวตามัน
อีเอกเออช่วยพนันนะ
มิน
กูไม่ใจนัดเล่านี่กูชอบยาดองแล้วเอากู
ลาว
เออ
นึกว่าไม่กิน
ยาดองเหล้านกเข้านัว
นกเข้าโข
นกเข้าโกเจกันกิ๊กกิ๊กกิ๊ก
เปิดเพลงว่า
เออนี่เห็นมั้งไหวอีเหมือยอีปวดกันเด็กเดี๋ยวใจเห็นไหนตัวนี้บีบแข็ง
อ๋อเอ้ยมึงมึง
เหยียบแข็งเลย
เป็นหมอนวดเป็นหมอนวด
นี่บางนี้
นวดประจำไหมไงนี่
วันนี้กูปลดให้มันแล้วกูกูไม่หากินแล้วกับบีบคนนี้
ไม่เอาเร็วนะ
เออกำหนวดคนนี้กูไม่ปล้ำแล้ว
เป็นเพื่อ
ปดีตะกันนายมันหนวดตะกิดปะ
เจ้าสิบีบบ่เจ้าสิบีบบ่
บีบบีบ
เหยียบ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 
บีบเจ้าบีบบ่ บีบแม่ไงเมื่อยบ่
ไม่ใช่ไม่เหมื่อยได้ตามเอกเอกดิ
เจ้าเมื่อยบ่แม่ไง
ฮะ
เจ้าเมื่อยบ่
ให้กูเป็นหูกันแล้วต่อกูเลื่อย
บ่มันเมื่อยคือเจ็บแขนเจ็บขาเจ็บเอวบ่
ไอ้โอ้ไม่เป็ดนี่แรงกู
ว่ามึงงันเหมื่อยไม้นี่ลูกอี
เออ
ฮะ
กว่ามึงงันเหมื่อยไม้อีกเออ
ว่าเหมื่อยไหม
เหมื่อยไม้ไง
บาเหมื่อยไม่เหมื่อยกันเหมื่อยมันนี่เหยียบให้ไม่บีบให้
เออ
เรียวเล่ว่ากับเจ้าเสร็จอะไรอย่างอีนอกเอ้ย
แม่ บอกเพื่อนแม่อย่านั่งล่างสิ
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
ไป
เดี๋ยวมาทำพื้นฉันเปื้อน
อ๋อ
อ๋อ
ได้ปั่นปืนลาโลกไปเมื่อไงเอก
แล้วนี่ตีนอ่ะนี่ตังได้ไหมอ่ะ
ตีนเหรอ
เออ
ตังไม่ได้
แล้วไม่ต้องเตียวยกกันอยู่ที่ไม้ไหวพวงเม็ดแม่มกูว่าลบบานนี่ว่ามึงก็มานั่งยกตีนอยู่วัน
กระตั้งนี่ ไม่ใช่ตั้ง
นี่
นี้
ไม่ยกขึ้นเลยพี่อีลิฟมึงป้าที่ว่าตัดหนงมันนี่เคยทำให้มึง
อืม
ได้เดินไปข้างหน้าที่ลิฟนี่หนังเจ้าต้อยเลยแต่ก่อน
ต้องเลย
นางสาวไทยพอสอนไหนแม่
นี่ลองเดินเลยที่
ลุ้นน้อยหนังสาวตัว
แล้วทำไมใส่รองเท้าส้นสูงข้างเดียวล่ะคะ
ตอนจุ้งเป็นไล่ข้าไม่เตรียมนี่
น่ะเห็นไหมไปหามาอีกข้างนึง
ดูเลยว่าก้าไม่เตรียมอย่างเดินโจ้
ข้ามึงข้ามึง
ลก ลกไปมึงไงเองมึงตามแล้วว่ามันนี่ให้อายุสั้นไว้อยู่ให้อายุยืน
เดี๋ยวอีลิฟมันปั่นเพื่อนี่ประวัติมึงงั้นแกทำเนียน
ข้ามึง
ปั่นเพื่อข้ามึงแต่ได้เยกอยู่พันนี้ไงลิ
โอ้ปั่นเปลืออันนี้กูลาวไอ้กว้างเปลือเนอะ
มานั่งมานั่งมานั่ง
นักมานัง
กูก็ไม่ใจอัน
ก็ถ้าอย่างนั้นก็ถอดอีกข้างนี้ไปก่อนจะได้เท่ากัน
ตอนกลางนี้ก็ได้คลานเลย
ปั่นเพื่อ
มัน มันปั่นนี่โลกเออแต่ว่ามันได้ไม่เบ้อกันอยู่นี่เรื่องกูก้อยเปล่านี่
เปล่าเออ
ปั่นเพื่อ
ทีนี้
พี่เอาภาษาไทยวิ่งตรงนี้ไหม
ไม่ต้อง
ข้างล่างอ่ะ
<laughs> เขาฟังรู้เป็นเลย
ปันนี้วังตั้มภาษาบายมันก็เดียวนั้น
เออพันเพื่อดังก้อยปลาวิลิบ
ก้อยเปล่าทีนี้เปล่าตอนมันต่ำเลยแต่ไม้ก้อยมันยาว การทีนี้กูไม่รู้ต่ำปลื้อกูกุดลุ่มกันเลย กุดลุ่มกับแกกูนเปล่ากันเลย
กว้างตอกก็ไป ไปคุดกว้างตอกแก
มาใจเลยพอกุดลุ่มเลยก็กูลงไปในลุ่มกูไปยืนก้อยเลย
พอถ้ายืนค่อยบทนู้มันติดดำเลยนะ
เออมันก็มันก้อยไม่ได้ว่าพอกูลงไปในลุ่มกูยืนก้อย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 ได้ต้องตามไล่ได้
โอ้
อ๋อพอพอพอว่าคุดปลาตอกก้อยไหลปลาตอกคุดนุ่มปลาตอก
พอไหวก้อยไล่เตะที่ อันเลย
พอจ้อยปลาออกคุดไหลปลาออก
กูลุ่มปลาออก
พอก้อยปลาตีนคุดนุ่มปลาตีน
ก้อยปลาวัวนอนกู
ซึ่งเปล่าปลุกปลวกใส่ตีนมึงใจลิบ
อยู่ได้แล้วปลา
อีฉลาดเอ้ยไหนเอ้ยแม่แม่ กูนึกแล้วว่านายเป็นแบบนั้น
หน้าอีเป็นปนนั้น
เออ
ตอนนั้นเนี่ยตั้งแต่นั้นเนี่ยกูเดินไม่เบ้อมาเดิน
นั้น ไอ้เรื่องแต่เรื่องอีดาวมึงอ่ะ
เออ
ในมึงเหลาเหลืองเตี๋ยวมึงมีพัววันเล็กที่อ๋ออีเด้ เอ
วันแรก๊อีนี่
กูจำได้แล้ว
เอ้ยอีนี่วันแรกต้องมันแล้ว
วันเล็ก
มึงแล้วแล้ว
เอ้นี่ดูตามจริงๆเลยนะอีกนะ
เออ
อีเจอหยัดแหนไม่เป็นบงคลเลยเปรตนี่เจอ
ใช่อ่ะ
ไรลาว
เจอลำบากเจออีลิฟนี่เดี๋ยวป้าเผือนขึ้นลงทั้งวันนี่เปรตนี่
มึงลิบน้อยอ่ะลิบปืนลงขึ้นลงว่าใส่ไกลลิบลิบ
มาไกลลิบๆดูไม่ใจลิบแต่ป้าเบือนอยู่
งั้นถ้าปนันลำบากก็ไปเลย
อ๋อ
ความจริงไม่ลิฟต์แล้วล่ะอย่างเงี้ยใกล้ฝั่งแล้ว
อีเปรตนี่ง่ายแต่พ่นกูแล้ว
ป้อนแหนมเลยมันด่าอยู่เลย
ออกเล่าหนึ่ง
เฮ้เฮ้เฮ้
กล้าวกันเพื่อคนละหลุนกัน นะเหลือง
เฮ้ เฮ้เฮ้ก็เราตามตู้จริงๆในในต้าหนาเราเปือนกันนะ
เออ ไม่ซื้อเลยโอ้ย
เฮ้อีดาวเออตั้งเป้เนี่ยกูตามเออว่าอีตัวนี้กันเลย
อืม
ตามในตัวนี้นี่ว่ามึง
มันกระโดนมาแล้วเหมือนกูเออ
เออ
เอ้กูตามจริงๆตอนที่ตู้ได้พัววนเหล็กกัน
เป็นไง
ไม่รู้
มึงจับกวนไหมทุก
ใครใครใครบอกให้แม่มานั่งข้างฉัน
เดี๋ยวตอนหลับมึงมานั่งตรงนี้ไม่ใช่
ไม่โตกันนั่น
ไม่รู้เห็นคุยเรื่องผู้ชายฉันก็หูผึ่ง
อ้าว
โอ้ยเปรนั้นอาจลูกพายมึงอาจ
คือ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 ปันนี้นะ
เออเออ
ตอนได้พัววนเหล็กเลย
เอาลูกตาไปไหนหมดแล้วเนี่ย
นี่หน้าอยู่เฮ้ย
ไอ้มันตายย้อนมัน
โทษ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 
ย่ำเล่มันเล่ลังกูเป็นหลูมูกไอ้เร็ว
คบไม่ได้สองหน้า
มันเพื่อ อีเจ๋งเหลืองมึงแต่งงาน
ว่าอีตามเด้ว่าเหมือนกับกูไหม
มันมันปัดปลื้อเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
กูเริ่มเมามากแล้ว
อ่า
เดิมหมอ
แหมมากอ่อนก็ยันแล้ว
นู่นโลกไปมันนู่นใจไปเอา บล็อกมาตาเออโทษ
โตโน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 
แม่หาที่ทิ้งหมากเหรอ
เออ
หมายฉันทิ้งให้ เป็นลูกสะใภ้ต้องเอาใจแม่ผัว
เออดีหรอกก็
เอออันนี้ยังไม่เมาใช่ไหมอ่ะกินต่อ
นั่นเนี่ย อืมนี่เป็นปัญหาเลยเราก็เลย
ใช่อ่ะ
ไม่รู้เล่มดุบดิบแต่ปากปักโยกมันกู
ใช่อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่อ่ะ
อืม
ยังแม่รู้จัง
อืมจะแม่ออกมาตั้งข้าวแล้ว อ่า
ควันควันกลมลุดลง เอ้ยเคยเห็นมั้งแต่ไม่วะมา
มา
เอออย่าเคยเห็นคนยก
มามาก็เห็นไหม
ใส่เปล่าวะกันเนี่ย
ใช่เปล่าตา
นก
เอาไว้เนาะ
นก
ใส่นี่ไปก่อนค่ะคุณแม่ค่ะจะได้หาเจอ เดี๋ยวหนูไปเอาน้ำมาแช่ให้นะคะ
เอ้เอ้มัดซี่แผล
ทีนี้เวลาเล่นอย่าเล่นแก่ๆมันนะ น้ำลายมันออกมาตั้งช่องเลนเลย
ไม่พื้นหรอกก็กูก่อยอุดกับกิ๊กเกล็ด
เฮ้ย
น้ำ